วิธีที่จะเร่งผลลัพธ์ที่เราต้องการให้เกิดขึ้นเร็วนะคะ คือการปล่อยวางผลลัพธ์ และโฟกัสอยู่กับการลงมือทำ มีความสุขในช่วงเวลาที่ลงมือทำนะคะ สังเกตได้ว่าเวลาที่เรางานเยอะๆในหนึ่งวันมันจะผ่านไปเร็วมากนะคะ การลงมือทำจะช่วยย่นระยะหน่วงของผลลัพธ์ ให้เกิดเร็วขึ้น เราตั้งเป้าหมายครั้งเดียว เราโฟกัสกับการลงมือทำ ผลลัพธ์จะเกิดเร็วแน่นอนค่ะ